ขั้นตอนการเบิกพรบเมื่อเกิดเหตุที่ไหนใช้อะไรบ้างรู้ไว้ไม่เสียสิทธิ์สำหรับผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับเมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นไม่ว่าจะมีคู่กรณีหรือไม่มีคู่กรณีนะครับหรือไม่มีใบขับขี่หรือรถคันนั้นทะเบียนขาดนะครับอันนี้นะถ้าหากพรบของเราไม่ขาดพรบจะคุ้มครองปกติดังนั้นเราจะสามารถเบิกค่ารักษาพยาบาลจากพรบได้หรือในกรณีที่เสียชีวิตนะครับจะเบิกเงินทดแทนจากพรบได้เช่นกันสิ่งต้องทำเลยก็คือหนึ่งนะครับให้เราถ่ายภาพแล้วรีบโทรแจ้งบริษัทประกันที่เราจัดทำพรบไว้นะครับหรือถ้าหากไม่รู้สามารถโทรแจ้งบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถหมายเลขหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งนะครับโทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับแล้วบอกว่ารถของเราทะเบียนอะไรเกิดเหตุที่ไหนนะครับแจ้งรายละเอียดไว้ก่อนต่อมานะครับให้เราทำการแจ้งความเพื่อลงบันทึกประจำวันนะครับและนำใบบันทึกประจำวันของเจ้าหน้าที่ตำรวจมาเอาไว้เป็นหลักฐานในการเบิกพรบด้วยย้ำว่าข้อนี้สำคัญต้องแจ้งความทุกครั้งถึงจะเบิกพรบได้นะสองนะครับเมื่อถึงโรงพยาบาลหรือถูกนำส่งโรงพยาบาลแล้วให้เราแจ้งทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลว่าใช้สิทธิ์พรบในการรักษาหรือว่าจะมีบริษัทกลางนะครับคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลก็สามารถแจ้งได้เลยสามนะครับนำหลักฐานเอกสารต่างๆดังนี้ไปยื่นกับบริษัทประกันที่เราทำพรบไว้หรือว่ายื่นกับบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะครับหนึ่ง สำเนาบัตรประชาชน สอง สำเนาทะเบียนบ้านนะครับ สาม สำเนาคู่มือทะเบียนรถคันที่ประสบอุบัติเหตุ สี่ สำเนาใบขับขี่ในกรณีที่เราเป็นผู้ขับขี่ ห้า ใบแจ้งความหรือใบบันทึกประจำวันจากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับและ หก สำเนากรมธรรม์พรบที่เราจัดทำไว้นะครับย้ำว่าต้องไม่หมดอายุและหมายเลขทะเบียนรถต้องตรงกับรถคันที่ประสบอุบัติเหตุด้วยนะครับใบเสร็จค่ารักษาพยาบาลรวมถึงใบรับรองแพทย์นะครับในกรณีที่จะเบิกค่ารักษาพยาบาลจากพรบย้ำว่าถ้าหากเราเป็นผู้ประมาทขับเองล้มเองไม่มีคู่กรณีนะครับจะเบิกได้สูงสุด สามหมื่น บาทนะครับและถ้าหากเราเป็นฝ่ายถูกเป็นผู้โดนละเมิดนะครับจะเบิกได้สูงสุดถึง แปดหมื่น บาทย้ำว่าพรบเบิกได้เฉพาะค่าใช้จ่ายที่จ่ายไปจริงๆเท่านั้นจากยื่นเอกสารครบแล้วนะครับทางบริษัทนะครับจะทำการจ่ายค่าชดเชยให้กับผู้ประสบภัยหรือว่าทายาทโดยธรรมนะครับในกรณีที่เสียชีวิตนะครับภายในระยะเวลาเจ็ดวันนะครับและในกรณีรักษาต่อเนื่องเราสามารถทำเรื่องเบิกย้อนหลังได้นะครับภายในหกเดือนนะครับหรือว่าหนึ่งร้อยแปดสิบวันนับจากวันที่เกิดเหตุนั่นเองนี่ก็เป็นขั้นตอนนะครับสำหรับการเบิกพรบและเอกสารต่างๆเผื่อวันนึงเจอกับตัวเองหรือว่าเกิดขึ้นกับญาติของเรานะครับจะปฏิบัติได้อย่างถูกต้องถ้าหากมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับสามารถทักมาสอบถามเพิ่มเติมกับครูตั๋งได้หรือว่าโทรไปสอบถามนะครับบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะครับสายด่วน หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่ง นะครับหรือว่าจะสามารถเข้าไปปรึกษากับทางบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะครับซึ่งมีอยู่ตามจังหวัดต่างๆเพื่อเป็นข้อมูลเวลาที่เกิดเหตุต่างๆนะครับอย่าให้เสียสิทธิ์นะครับขับรถไม่ประมาทเคารพกฎจราจรเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางด้วยความห่วงใยจากครูตั๋งใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ